สวัสดีพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับคำแพงในรายการไปเดินเล่นอีกแล้วจ้า ทริปนี้คำแพงก็ไปกับซุมคนแบบคือเก่าแหละจ้า ว่าสิพากันไปเฮ็ดบุญเติมแต้มบุญให้กับเจ้าของจักหน่อย แต่ด้วยความที่เพิ่งออกกะดึกมาก็ขอแต่งหน้าแต่งตา ย้านหลวงพ่อเพิ่นสิตกใจว่าเห็นผียามมื้อเช้าจ้า มื้อนี้เฮาก็มาวัดป้อมแก้วอยู่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้า เฮามาฮอดวัดแต่เช้าบรรยากาศก็เงียบเงียบวังเวงวังเวงพี่น้อง กำลังสิเปิดประตูลงรถ แต่สิ่งที่คำแพงได้เห็นนั่นก็คือ ห่าขวมึงเอ้ย เป็นตาย้านกว่าผีกะนางอันนี้ล่ะค่ะ มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเอ้ยมากู เซาตกใจแล้วก็พากันหอบข้าวหอบของไปถวายพระทางศาลาจ้า ถวายของเรียบร้อยก็กรวดน้ำรับพรจ้า มาเด้อเทวดาและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมารับเอาเด้อ บุญที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดให้มื้อนี้ จากนั้นก็พากันไปกราบหลวงพ่อเพิ่มอดีตเจ้าอาวาสที่เพิ่งมรณภาพไปเมื่อ 4 ปีก่อนจ้า ที่นอนในโลงแก้วนั้นเป็นหุ่นจำลองนะจ้า บ่แม่นสังขารจริงจ้า ส่วนที่นั่งอยู่ข้างล่างนั่นก็เป็นหุ่นขี้ผึ้งจำลองของหลวงพ่อจ้า หลวงพ่อเพิ่มเป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ดังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มีชื่อเสียงในการพัฒนาพระศาสนา และการปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆ โดยเฉพาะตะกรุดคงกระพัน แนะนำว่าถ้าได้มาเที่ยวอยุธยาแล้ว ได้มากราบหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว อยากเพิ่มความมงคลให้กับชีวิตยิ่งขึ้น ต้องไปกราบหลวงพ่อรวยวัดตะโก และกราบหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนำเด้อจ้า เพราะพระทั้งสามรูปนี้เป็นพระที่มีนามมงคล ก็คือ รวย เพิ่ม พูนนั่นเองจ้า จากนั้นเฮาก็ลงมากราบพระขอพรทางล่างจ้า แล้วก็ไปขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่หน้าอุโบสถ มีองค์สีเขียวกับองค์สีแดงจ้า ขอให้มีโชคมีลาภหมานๆเด้อจ้า ขอได้ตามปรารถนาเลยจ้า นอกจากสิมีท้าวเวสสุวรรณให้ขอพรแล้ว วัดป้อมแก้วก็ยังมีมุมถ่ายรูปอีกนำเด้อจ้า นี่ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟที่มีเจ้าคิงคองโตใหญ่อยู่กลางบ่อ นั่นๆๆ คิงคองน้อยสองโตกำลังเข้าไปหาคิงคองใหญ่แล้วจ้า ทางเข้าก็ทุลักทุเล แต่ก็บ่เกินความสามารถของพวกนางเลย นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งจ้ะ บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าอีหยัง แต่คำแพงเอิ้นว่าก็อดซิลล่าละกันจ้ะ นั่นๆ ก็อดซิลล่าอีกตัวหนึ่งมาแล้วจ้า กำลังสิกลับก็เหลียวไปเห็นโตอีหยังก็บ่ฮู้ สิเป็นไก่ก็บ่แม่น สิเป็นนกก็บ่แม่นจ้า
อันนี้เขาเรียกไก่งวงปะคะ
ไก่ต๊อกจ้ะ
ไก่ต๊อก
สรุปแล้วมันคือไก่ต๊อกนั่นเองจ้ะ คำแพงก็เพิ่งเคยเห็นเทื่อแรกคือกัน คาแต่เบิ่งไก่ต๊อก หันมาอีกเทื่อหนึ่งหมู่พากันขึ้นรถเบิดแล้ว เขาล็อกประตูบ่ให้ขึ้นนำจ้า เกือบบ่ได้ไปนำเขา จากวัดป้อมแก้วเฮาก็มุ่งหน้าเข้าเมืองอยุธยาไปหาแนวกินแซ่บๆ ใส่ท้องจักหน่อยจ้ะ เริ่มหิวแล้ว ขับมาบ่โดนก็มาฮอดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งจ้า ชื่อว่าร้านป้าพรก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณจ้า เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่โด่งดังในโซเชียลที่เหล่าดาราคนดังพากันมากินจ้า สาวน้อยหมวกแดงที่นั่งอยู่หน้าร้านนี่ก็คือป้าพรเจ้าของร้านนั่นเองจ้า ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้สิเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรต้มยำที่ป้าพรปรุงเองกับมือทุกถ้วย ปรุงกันหน้าร้านแบบนี้เลยจ้า ย่างเข้ามาในร้านก็สิมีรูปดาราเซเลบคนดังต่างๆ พากันมากินการันตีความแซ่บของก๋วยเตี๋ยว นอกจากสิมีก๋วยเตี๋ยวรสแซ่บแล้ว ทางร้านก็ยังมีขนมโบราณอย่างเช่น ขนมข้าวตอกตั้ง ขนมข้าวเม่ามงคล ขนมคองแคง ขนมปังกรอบกระเทียมไว้ให้กินเล่นแก้เผ็ดนำเด้อจ้า มื้อนี้เฮาพากันมาแต่เช้า แล้วก็เป็นมื้อวันธรรมดา คนก็เลยบ่หลายคือจั่งมื้อวันเสาร์อาทิตย์จ้า เฮาเลือกนั่งโซนด้านในของร้านจ้า บ่รอช้าสั่งอาหารกันเลยจ้า นั่งถ่าบ่โดน อาหารที่เฮาสั่งไว้ก็มาเสิร์ฟเต็มโต๊ะแล้วจ้า นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นแคะที่ป้าพรคิดเอง ลูกชิ้นปลากายเหนียวหนึบ หมูสะเต๊ะ เย็นตาโฟปลาเส้น ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ทอดมันปลากาย แล้วก็น้ำพริกกากหมูจ้า พร้อมแล้วก็โซ้ยกันเลยจ้า หิวแล้ว กินไปก็นั่งเบิ่งเขาเจ้าฮักกันไปจ้า ต้มยำที่ว่าแซ่บรสเด็ดน่ะก็ยังสู้ความฮักที่หอมหวานของเขาเจ้าบ่ได้ เชอะ บ่ได้อิจฉาเลยสักนิด สำหรับอาหารมื้อนี้ รู้สึกว่าสิอบอวลไปด้วยความฮักเหลือเกินค่ะ ถึงแม้ว่าหมู่เฮาสิเป็นซุมคนบาป แต่ก็มีมุมน่าฮักน่าฮักให้เห็นอยู่เด้อจ้า กินของคาวแล้วก็ต้องล้างปากด้วยของหวาน นี่จ้า ลอดช่องเผือกแซ่บอย่างคัก และกิจกรรมตบท้ายก็คือการนั่งเว้าพื้นหมู่ระหว่างนั่งย่อยนั่นเองจ้า แม้ว่าสมาชิกของเฮาสิมาบ่ครบ แต่เฮาก็โทรเอิ้นกันมาเว้าจนได้จ้า นี่แหละซุมคนบาปของแท้ สำหรับทริปนี้ อิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องอย่างคัก ถึงหมู่ข่อยสิมักเว้าพื้นหมู่ แต่ก็พากันเข้าวัดทำบุญอยู่เด้อจ้า ทริปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า